สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเกี่ยวข้าวหน้าบ้านเนาะ มื้อแรกแหกมาเนาะพี่น้อง แดดแจ้แดดแจ้งมื้อนี้ ก็คาดว่าเฮาก็คือสิตัดเอาคือเก่าล่ะ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดคือเก่าเนาะ เพื่อให้มันแล้วไวเนาะพี่น้อง ก็ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าอยู่ แต่มันก็บ่รอพายุแล้วล่ะเนาะ ข้าวเฮาสุกแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาเกี่ยวเลย
สบายดี สบายดี
มื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้เข้าโรงเรียน อันนี้แม่นถุงเฮาห้อยยับย่างกันนี่ ถุงของน้องวิเท่านี้ อันนี้ขนมน้องวิอีก <laughs> ห้อยไว้นะ กันบ่ให้ลักกี้กิน ลักกี้มานั่งเฝ้าอันนี้ ข้าวเฮาก็สุกเหลืองเต็มถุงเลยพี่น้อง ก็งามกว่านาผู้หวยอยู่เนาะ ข้าวเฮาก็สุกเต็มไปเลย แม่นเบิดนี่ สุก พอนาเอื้อนมแล้วเลยเด้ นาเอื้อนมข้างทางนี้ก็แล้วเลย เพิ่นแล้วเลยเนาะ ข้างทางเหนือเพิ่นก็แล้วเลย ข้างทางเหนือนี่เพิ่นก็แล้วเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่นาเฮา แล้วก็ข้างทางนี้นาเขาเจ้าเนาะ ยังบ่ทันแล้วข้างทางนี้
ตาเฮา แม่
แม่ก็บ่รู้นำลาว
แต่เอื้อเจ้า
ข้าวเฮาก็สุกเนาะพี่น้อง
เอ้ย ใหญ่ลง เอานี่แม่ ถุงมือ ถุงมือ
แพนด้ากับพ่อทองลงมาเกี่ยวก่อนเนาะ มื้อนี้แนมไปว่ำๆ คือสิแม่นข้าวล้ม โอ้ แพนด้าก็ดูเนาะ แพนด้าก็มาเกี่ยวข้าว เป็นไดแพนด้า ม่วนบ่เกี่ยวข้าว อย่าเอากำใหญ่หลาย เอากำใหญ่มันเหี่ย เกี่ยวกับพ่อทองเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
แพนว่าครั้งแรกในชีวิตเนาะค่ะ หญ้าคะน้าเฮาดกอีหลีเนาะ ก็งามอยู่เนาะพี่น้อง หนาตึ๊ด แนมไปส่ำข้าวนาหว่าน หนา บ่าวไวกะสิมาตัดเอาคือเก่า ตอนนี้เพิ่นยังขึ้นไปเอาแนวหันใบเลื่อยเพิ่น
นั่งลงลูก นั่งลง โอ้ย ลูกกู
กำลังซุมแซวว่าซั่น วิดา
มาหยัง บอกแม่
เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่วิดา
มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นจ่อย มันเพิ่นอยากเอิ้นจะเอื้อยเพิ่น
พากันนั่ง
ลงมาหยังวิ
กินข้าวพี่น้อง อยู่คะนา
ลงมาหลิ้นนำสระอูตุงหมู
เออ หมู สระอูบ่มี หมูบ่มี มีแต่หมา
หมูบ่มีลูกเอ้ย นั่นนี่
อาตัวหมอ สระอูตัวพอ
เออ นั่นมันบ่แม่นแล้ว
ผู้ก็สิออกนาลูกเอ้ย
อีนางสิไปไสก็ลูก
ผู้กับแพนก็ออกนา
ไอ้ผู้เราเป็นคนไปเลี้ยงงัวเด้อ
แล้วผู้เราสิออกนา
เฮาก็เล่นกันแซ่บ
เล่นกับแม่นี่ก็ได้
บักลักกี้น้ำลายสิเฮ้ย
ลักกี้
นั่งลง
นอนลงลักกี้
มันอยู่เหนือลม มันสิน้ำลายเฮ้ย เตะ
กินแล้วเหรอ
กินข้าวกับปลากระป๋อง อยู่นา แล้วก็เข้ามา ลมเย็นขนาด
มีผู้เจ้าเห็นหยังอันน่ะลูก
ลูกกูนั่ง
อย่านั่งลูก
นั่งลงลูก นั่งลง
ลมเย็นสบาย
มันน้ำปักลูก
นั่งรถมี
เออ นั่ง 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 เออ ปักดากลูก โอ้ย
นั่งมาเบิ่งน่ะ ส้มผักมันสิไหลลงย้อย
ให้ยืนกินแล้วก็ยืนได้ แล้วก็แม่ก็ลุกเลยให้ลูก
อ้าว บ่แม่นทหาร
แม่ไปยืนให้ลูกนั่ง
มาเถอะลูก มายืนนะ เรามานั่งนะ สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
เบิดทุกคน คุยกับน้องจอย ฮอดบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป น้องจอยติดลมอยู่นี่
น้องจอยอยู่ในโทรศัพท์
โอ้ย กินโลดลูกเป็นหมอ
เป็นหมอ
สดกินเลยเด้อพุ่นน่ะวะ
เป็นหยัง กินของหมู
ผักไปอยู่ทางพอไว้นะ บ่าวไวก็ตัดแอนแอนอยู่ผู้เดียว สุกเหลืองเต็มที่เลยมื้อนี้พี่น้อง เกี่ยวอย่างม่วนเลยเนาะ มาทางนี้ก็พากันนั่งกินข้าวพี่น้อง ซุมแซว
คนละแพง ได้แล้วก็แพงหั้นแหละ
ดาเอ้ย แซ่บบ่
กินกับหยัง
ร้ายแบบพอท้องให้กินร้ายก็หมด จะได้เขาลาให้พอท้องให้กินโค้ง
กินหยัง กินลูกชิ้น
คนอื่นได้กิน
แม่นบ่ บักพริกคือลูกชิ้นลูก
ลูกชิ้น
เออผู้เลย เออผู้ให้กินบักพริก
ผู้ให้กินหน่วยหนึ่ง
เออผู้มักบักพริก เออผู้กินบักพริก
อยากกินบักพริก
ว่าน้องบุ๊กสวยแล้ว มีแต่น้องวีบ่สวยหนามือ
แม่นบ่น้องวิ แนมมาดูลูก นั่งสวยหนาเลยลูก
ยังบ่ได้สวย อันไปกินลูกชิ้นอีกหน่วยหนึ่ง จะกินลูกชิ้น 10 หน่วย
ยัง
ยังอยู่เวียงบ่คน
แซ่บมาแล้ว
แม่ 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 ให้แม่กิน ถ้าแม่บอกให้กินสามหน่วย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากิน
เด้อ ชุมมุนที่เขาอยู่ข้างหน้า
เออ เออ จอยกินน้ำหน่อยลูก เออ จอยในโทรศัพท์นะลูก
เด้อเลย
น้องจอยน่ะ เวอร์พี่น้อง เต็มโทรศัพท์
เกี่ยวข่าวก็ลูกหลาน โอ้ย อดเอา อดเอา
อันยังเกี่ยวแล้วไอ้จอย
ลมเย็นเย็นตอนนี้ ในบรรยากาศลมเย็น
ยาย จะเห็น ยาย พี่ พี่ พี่
นั่งเหนือลม
เห็นแล้วนะ
น้องพี่นั่งเหนือลม
อย่าลุก อย่าลุก อย่าลุก
อย่าลุก อย่าลุก
ขี้ดินสิเข้า เจ้าลุกขี้ดินมันสิลุกปื้นนะ
เออ อย่าลุก
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ลูกมันจะมาเป็นจังซั่นบ่ดู โอ้ย
มาอยู่บน
แกล้งแม่พองบ่ลูก นั่งแกล้งแม่พอง
โอ้ยกระลอก
เขาอยู่ข้างหน้า
เอาเนี่ย
เออ มึงเป็นไปแล้ว
ไปฮอดคือกัน บ๊ายบาย
มีผู้ว่าได้กินพริกสองหน่วยแหละ
โอ้ย เอื้อยเว้านำน่ะ
เออ จอยเว้านำเนาะ เว้านำแล้วแน่
ได้ยินอยู่ บาบา เห็นหูกาย ได้ยินอยู่ มันน่ะเห็นหูกาย
จะได้กินลูกชิ้นหกหน่วย 10 หน่วย 11 หน่วย 12 หน่วย 13 หน่วย 14
พักแม่ลอยเว้านำน่ะ
เจ๊
กล้องป้อนลูกอีกแล้ว
บางเออ
ขี้ดินแล้วโอ้
นอนก่อน นอน โอเค บ๊ายบาย
โอเค thank you.
เอ้า thank you.
Thank you ก็มี
มีคนเว้าอังกฤษอยู่ลูก
Thank you มื้อวานอีหยังเกาะ เพิ่นเว้าอีหยังเกาะ
ปัง Oh my God.
Oh my God ว่านะ my God แปลแนวใด
My God แปลว่าแนวใด
โอ้
my God.
Thank you แปลว่าแนวใด
โอเค
แปลว่าโอเค โอเค แปลแนวใด
ตกลง
Thank you แปลว่าขอบใจ
เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกิน
โอ้ น้องวิ โอ้ น้องวิสดใส สดใส
อย่าเฮ็ดย้อยลง
สดใส สดใส น้องวิก็ได้
ลูกเจ้า
ฉันพามือมาทางนี้สิ เดี๋ยว
ดื้อหลายลูก
เป็นหยัง
เมื่อยดีจังเนี่ย
ดีจัง ปิวไปเอื้อย
ดีตัวเองนำพ่อ
โอ้ย สมน้ำหน้าเด้
โอ้ย คนขี้ดื้อ
แม่ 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 ยางเฮาไปใส่ บ่บอก มันพุ่งไปทางอื่นแล้ว
ของเจ้าของดีดมันก็ปิ้วไปทางอื่น
บ่เห็นซะบ่
อันนี้ถามแม่ แม่ก็ยังว่ามัน
มาลูก
ดีดไปทางอื่นแล้ว
ถ้าว่ามันจะบ่หลุดได้
อันนี้ชุลมุนพี่น้อง ลุงช่วยเอาหมากถั่วมาให้
มาได้ กินข้าว
ลุงช่วยเอาหมากถั่ว
มาให้ เอาหมากถั่วมาให้ โอ้ย ถามยังบ่ได้กิน
ลูกอยากตีงหลายแม่ยังว่า
ขี้ดินลูก มันล้ม มันล้มนะพี่น้อง เวลาตีงขี้ดินมันสิกูอึดกูอึด
เอาผลพอดไปทางนี้
เอาแกงแม่ เอา
แกง เอาอยากเอาอันนี้
เพิ่นอยากได้หยังอันนั้นนะ เพิ่นคือแซ่บแท้น่ะ จับไปกินผู้เดียว
เอาแบบนี้ค่ะ
เออ ฮักสุกมื้อทำอิด มีผู้ก็เลยหวงถ้วย
หลักกินนำแม่
สุบหลายๆเทื่อ มีผู้ก็เริ่มถิ่มถ้วยแล้วบาดนี้
หันหลังเนี่ยแหละ
บักแปบเป็นดกแล้ว
โอ้ย มันอยู่ใกล้ตูบน้อยเฮา ก็ไปกินอยู่ตูบน้อยเฮาพู้นแล้ว
มันยังอยู่ไป
เกี่ยวบ่ทันฮอดตูบน้อยนะ
เขาทำคาดย่างไป
เลาะไปเลย
เขาคาดย่างไปตูบน้อย
แซ่บบ่น้องวิเอ้ย
เฮากินอยู่คันนา มันจั่งมีบรรยากาศ
แซ่บบ่
เอามาค่ำเด้อลูกเด้อ 5 โมงแล้วงัวเข้าคอก 4 โมง
เอาเข้าตั้งโมงเลยเนี่ย
เฮ้ย หาตั้ง
ก็เบิ่งโมงในโทรศัพท์หั่นน่
ะ อย่าเว้า แม่ก็แบ่งให้ เดี๋ยวมันโดนคือเก่า
โทรศัพท์เน่าบ่
โทรศัพท์เน่า
โทรศัพท์บ่ได้การ
อ้าว เบิดไปถ้วยที่ 2 แล้วตินะลูก แซ่บขนาด
แม่ดูมีแป๊บนึง
ของหล่น
โอ้ย ให้เขากินแน่ หวง เอามาถือไว้คนเดียว
หวงหมากแปบ
เอ้า เปลี่ยนหมากแปบไผก็อยาก
อีหล่าก็อยากซิมเบิ่งว่าแซ่บส่ำใด
ของเห็นหวงเนาะลูก
แซ่บอยู่ลูก
แฮงหวงแฮงอยากเนาะลูก
แซ่บอยู่
เราสิกินนี่
ให้น้องจับนำลูก
ยังหวง
โอ้ย น้องวิก็ได้จ้ำก็ได้แตะน้อยเดียวนะ บ่ติดฮอดข้าว
ของหวงเท่าใดแฮงก็อยากเนาะพี่น้อง มันเป็นหยังมันคือหวงเนี่ย มันแฮงก็แซ่บแต่ว่า
กินให้มันเบิดโลดบ่
มันจั่งบ่ได้หวง กินของมันเบิด
เอา เจ้าสิเอาอีกติเนี่ย โอ้ย ย่อถ้วยนะ
ลูก
เฮ้ อีปู
กินข้าวแล้วให้แพนด้าโยะหมาออกนาบัดนี้พี่น้อง หมามันสาบผ่อนข้าว
โอ้ย ปวดหัวนำหมาเด้พี่น้องเอ้ย
แพนด้าลาวสิออกมานา
มึงกินแล้วมึงตาย คนอื่นเขากินไปแหละ
กี้ก็กินแล้วนะ
กินเบิดละสี่โต
สู้ๆ ซี่
ของพวกนี้นอนนา
เออ บักกี้ มึงอย่าดื้อหลายบักกี้นี่
หมาไผวะ หมาไผวะ ลักกี้นี่
หมาลุง
หมาใหญ่
หมาใหญ่เฮา
ลักกี้ ลักกี้หูตึง
หมาใหญ่เฮา ลักกี้อยู่
ลักกี้น่ะขี้ดื้อขนาด อ้ายเอ้ย เหลือแต่บ่วงบาด
บ่วงหลายนะ
เบิด
แล้วบ่บ่วงคือหลายแท้บ่นะ
ปูเป้นี่มาค่ะ
ว่าไป
ลักกี้นี่หมาเฮา
ว้า
แม่นบ่ บ่แม่นหมาลุงบ่
ดอกไม้กระเป๋า เป๋าน่ะหมาเฮา
โอ้
ดอกไม้กะหมาเฮา
ผู้กินแบบมีอารมณ์ กินน้ำแบบมีอารมณ์ ใส่ซิ่นกระโปรงพัดเวิ่งเวิ่งเวิ่ง กำลังคิดว่าตัวเองกินกาแฟอยู่หน้าตึก คือในโฆษณา
เออ โฆษณา
เงินโฆษณาเนียนยิบๆเลย
คือผู้กินแบบมีอารมณ์
ไปห่อข้าวอยู่นาเด้อลูก แม่จักเขายังกินข้าว
ติบข้าวมีอยู่นา
ให้มันมาเลี้ยงข้างไปเด้ ให้มันห่อเอา แพนด้าถือให้แม่
หมามันสิบ่หลบมาคือเก่าบ่
มันบ่หลบดอก มันหากบ อีปูมันแฮงมัก
ใช่ เอากะต่าน้อยเด้อลูก มันจั่งมีกบเด้อ
อ๋อ กะต่าน้อยแพนอยู่นาพุ้น อันนี้กะต่าน้องวิเด้อนี่นะ กะต่าแพนน่ะอยู่นา อยู่ข้างกับอันนั้นเด้ ข้างหยังวะ ข้างตั้ง กินแล้วพี่น้องบาด
พากันเจ็บแล้ว
เบิดเติด
ไอ้แบ๊ว
ไม่ใช่ซอกเด็ดซอกเด็ด ขนม
อ่องขนม
ขนม โอ้ จะมาให้แพนคำทู ลักกี้เมี้ยนถ้วย
ลักกี้ อันนี้
ลักกี้เมี้ยนถ้วย
ลักกี้ให้มาสูโอ้ย
มาแล้วถึงล่าง
เอาขนมให้ผู้ให้แพนให้วิ
น้องวิก็มีนะเนี่ย
ไม่ใช่ของน้องวิ
ในถุง
มันบ่แม่นมาม่า ในถุงน้องวิน่ะ แม่ถือมาม่ามา
น้องวิ
เฮ็ดได้เอา
เฮ็ดได้เอาบ่ พอด พอด มา
ไม่ได้ กำลังหาลูกตีข้าว
ก็เป็นแบบนี้
เอ้า
ช็อกโกแลต
แพนด้า
เฉพาะจังดำ กินแต่ช็อกโกแลต บ่ขาวจังซี่
เปลี่ยน เอาไป
ผู้อยากขาว ผู้ละกินนม
เบิดแหละ เบิดแหละเด้อบาดนี้
จบคลิปแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ จบคลิปซะก่อน
ก่อนลงไป
เดี๋ยวส่งเกี่ยวข้าว น้องวิจบให้แน่
ขอไปช่อง ขอไปช่อง ถ้าอยากขึ้นบ้านก็บ่าวไวอินดี้เด้อ บ๊ายบาย